บัดยามน้ำท่วมได้แต่ซุ่มเราก็ลุยอาบอยู่นี่บ่หรือว่าอาบทางไหน
อาบน้ำคน
อาบน้ำพ้นน้ำบาดาล
เลย
โอ้ตัว นางเงือกสามโตพี่น้องเอ้ย
นาคน้ำได้นี่เนาะแบบนี้เนาะ
แน่
บึ้ม
คิดว่านะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้ออกมากับบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทางพี่
มาเบิ่งวิถีชีวิตของน้องโตะน้องเมืองน้องนวัด
สบายดี
เป็นได้ฮอดแล้วบ่
โอ้ยฮอดเลยนี่
ยุ่งหลายดีเนาะเพื่อสิฮอดบ่อน้ำน้ำมาโตไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตชาวชนเผ่ามังกอง
ไปเบิ่งเช้าอยู่เขตชนบทอาบน้ำพี่น้อง
อ่า
อันนี้เป็นวิถีชีวิตของน้องๆแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าอาบน้ำ
คือบ่ไปทางนี้น้องโตะไปบ่ได้บ่ ทางนี้ทางไปใช้
บ่มีคนเลย
มาสายน้ำบอนเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่คุ้นปานใด
ลองยัง
บ่อนนี่ใกล้แน่เนอกกับบ้านเนาะ โอ้
อ๋อ
น้องโตก็ได้สินงามแท้
บอลน้องๆเขาอาบน้ำเลย
สินซื้อบ่ บ่ซื้อเอาบ่
อาบน้ำเนาะ
อืม ซื้อเบิดได้สินนี่เนาะแม่นบ่
การสั่งไอ้กีไอ้กีจิบละกีใจ
สินแบบนี้ฝรั่งเขาหมักหนุ่งเขาหมักประดิษฐ์นุ่งแถวอาบน้ำอาบทะเล ไอ้เยอะ
เอาอย่า
คือเรามาอาบตลอดมาอยู่นี่นะ
ตลอด
อาบตลอดเนาะ
มันไก่เนาะ
น้ำบ่ได้ซื้อบ่ได้เสียเนาะน้ำนี่เนาะ
เพิ่นกับน้องๆเพิ่นอาบอยู่ทางนั้น มันนึงในทางจูผู้ชายเมื่อก่อน
สาวโต๊ะ ก็ได้สิ่งงามจังมื้อนี้
พื้นพื้นพื้นตอนได้น้องโตะ
สี่สิบ
สี่สิบพันห่านเวียดบ่ อ๋อ น้องเมืองก็สิแม่นสินซื้อคือกันสงสัย
ซื้อเบิดแล้วนี่ซ้ำ
คันสินตั้มนะมันสิต่างหากแล้วเนาะ
แม่นซื้อเบิดน้องดาวันก็ซื้อที่เนาะ
ซื้อ
อืม
เดินเก่าเลย
แต่มันมันเก่ามันแก่แล้วเนาะ
นุ่งนุ่งเอาไปอาบน้ำตลอด
อืมอันนี้สินตัวนี้เฉพาะอาบน้
สินนอนก็มีบ่แบบสินนอนสุดนอน
ำบ่ได้นุ่งนอนบ่ได้นุ่งสินนอนที่ซุมน้องนะ
บ่
เอออย่างว่า
บ่มัก
บ่มัก
นอนนอน
เออ
นอนบ่ฮู้เลย
อย่ามันเปิดเนาะ
สินเปิดขึ้นเทิงหัวนี่ห้วย
หานอกว่ารักสินะ
อย่าสินเปิดเลยแบบบ่ต้องนอนบ่ต้องใส่สินพี่น้อง นอนก็นอนต้องใส่ส่งพุ่นนะ เคยบ่สิน้องนอนแบบบ่บ่ได้ใส่ส่งใส่นั่น
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
ตอนยังน้อย
ตอนยังน้อยก็เคยตอนยังน้อยบ่ฮู้แหละจะเคยหรือบ่
เออ
ตื่นมาถึงจะไปใส่เบิด
แน่
คันมี
ตอนนี้ต้องใส่เนาะ
ผู้บ่าวใครแน่ผู้บ่าวดึงบ่มีผู้บ่าว
เออเขามีผู้บ่าวนั่น นอนบ่ใช่ยัง บ่
ใช่ บ่มีน้องบ่มีผู้บ่าว
ปลาเบิ่งปลาหน่อยมาตอม
นี่เออแม่นนี่ดินะคิดว่าบ่าวผู้ไทยเป็นบ่าวหยอก
ลายลิ้น
เอลี
จะได้หาลายง่ายปังงางได้จะได้ตายได้อันไหน
ปลาน่ะก็ตายไปเลยจ้ะนะ
โอ้ไปซิวลายดิเด้อบ่าวไทย
ว่ามันนัวเด้
มันบ่ได้ตายง่าย
ตายแล้วมันนัวมันนัวขี้ไข่เด้ หลายคนมาอาบอยู่เนาะมาจักผู้น้อยมาจักผู้ใหญ่
น้ำเป็นพิษเด้
บ่จัก เขาเป็นอิหยัง
มาจักผู้เฒ่าผู้แก่อาบหมดเลย
เขาบ่ได้อาบ
เขาอาบบ่ ผู้เฒ่าบ่ได้อาบพี่น้อง
ผู้เฒ่าก็อาบ
ผู้เฒ่าก็อาบเนาะ
น้องเมืองสายหยิม
เพื่อนคือน้องๆคือเพื่อนก็ไปเจอน้องพัน
จบที่เราเบาที่สุด
น้องพัน
น้องนาวันผู้นั้น
แอมเดินซึ่งระบบจบที่เธอ
เออทุกระบบจบที่เธอโอ้ย
ไผไผของไผ
ของของน้องโต๊ะ
ของน้องโต๊ะนะ
ทุกระบบจบที่เธอ น้องเมืองสายหยิม
สายยิ้มสายยิ้ม
น้องนวันสายหัวนั่น
คือระบบจบที่เอ็มซี
นี่ ทุกระบบจบที่น้องดาวัน ก็ พี่น้อง
ครูรัว
ฟ้าไปทำงานเนาะ
ก็จะมวนเนาะบอกใช่เนาะ
แม่นคือสิเย็นคักเว้ยอาบน้ำแบบนี้
เย็น
เอาอ้ายเอา
แต่ตอนนี้สะอาด
เอาอ้ายลงไปอาบน้ำแน่ไอ้หอนแห้งเลย
มานะ เลิกได้น้ำมันนี่ได้
เลิกบ่ เลิกพอดีไอ้มุดพอดีไอ้ผู้ขึ้นมาได้เลยตำขึ้น เข้าก็
วันนี้เลิกได้อยู่นี่ไม่ได้เลิกอีก
น้ำใสแห้งเลยพี่น้อง บ่คือตอนนั้นคุ้นคุณพี่น้องเว้ย
อันนี้น้ำมันบกเลยเนาะ
แม่
น้ำนี่คือน้ำใส
คือน้ำเซเนาะ ไหลลงสู่เซละนองแล้วน้ำนี่เนาะ เซละนองไปแล้ว
สีฮีละนอง
ทางไหนเซเซละนองเบื้องนั้นบ่ทางทางพุ่นบ่หรือว่าทางนี้
ทางไหน
ไกลบ่น้องแต่บ้านน้องไปหาเซละนอง
ไกล
ใกล้แล้วปะเสียปะเสียอยู่บางกลางมันมาจาก
โอ้ อันนี้นี่น้ำตัวนี้นี่ เซละนองพุ่นไปทางทะเทก็
เออกระทั่งพุ่นแล้ว
ตะปอกทางแกงลีดเนาะ
อืม
เออมันไหลลงทาง
ทางประเทศอปอกพุ่นแล้ว
อ่าน้ำนี่ไหลสู่เซเซละนอง
คือระบบจบที่คุณ
เซละนองไหลสู่เซบางเฮียง
อืม
เซบางเฮียงไหลสู่คลอง พี่น้อง
เลือกแปล
มาเบิ่งสาวๆเพิ่นอาบน้ำพี่น้อง คลิปนี้คันบ่แตก อ่าแสนห้าแสนหกนี่บ่ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องแตกแน่นอนแสนห้าแสนหกวิว
สินน้องโตลายงามบ่ได้ลายแบบลายลายแบบ แบบลักสไตล์สินสินเวียดนามขนูเลย
แม่
ก็จะมีลายดอกไม้แล้วก็เป็นจุดเป็นจุดเลยพี่น้อง สินน้องนะวันสินลงเมืองยังธรรมดาอยู่
ทุลังให้แน่ติ
โทษลังให้แน่
สาวโต๊ะ
ทู
เอิ้นผู้บ่าวมาแน่
ทูนยังก็ได้
เอิ้นผู้บ่าวมาอาบน้ำนำแน่
มาได้หัวอาบน้ำนกกัน
นี่
มาอาบน้ำน้ำนองแน่
อาบน้ำน้อง
เฮ็ดบ่รู้ของปุ๊บนะเฮ็ดตำๆไปจังซี่ ใส่ของปุ๊บนะ
คือบ่เห็นปิงครบไผจักเทื่อบ่บ่มีบ่
ลูกมาแซ่
มีบ่
บ่มี
คือบ่เห็นจักเทื่อ
เล่นเรื่อง
ปิงมันตายไปแล้วสงสัยคนอาบลาย
แม่
ขนาดปิงก็ยังบ่อยู่พี่น้องเอ้ย พูด อาหมอเพิ่นมาอาบ
เป็นตามวนเลยพี่น้องเว้ยกระจอกเนาะ
แต่ตูมีแต่สบู่กับแฟบยาสีฟันเบิดเท่านั้น บ่ได้มีเครื่องสะขอกสะครับที่เขาว่า
เยอะบ่หมอ เยอะไปเด้อ วินและเนี่ย ตะเสียเต้ ตะเสียเต้เนี่ย เอา นี่ปอนี่แก็บไปเด้อเนาะ ปอนี่โอ้ไปมาตลอดพุ่นเนาะ จูเจ้อ โอ้เมื่อเลยพี่น้องเอาเหมาะเหมาะ สาวหน่อยเมื่อเลย
ไอ้เดินกู นี่สาวน้อย
ระบบจบที่คุณ
สาวๆเป็นอาบน้ำใกล้ๆพี่น้อง
เลย
ส่วนบ่าวไทยกับทีมงานกะยืนถาน้องมาเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นอาบไกลเลยพี่น้องเว้ย กะไปบ่ได้เนาะ มาพี่มาเฮ็ดเฮ็ดมาปุ๊บแล้วไล่มาพี่เบิ่ง
เออไล่บังเบิ่ง
ไล่ลงมาพี่เบิ่งดู ให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งดู ไล่มาไล่มามาปุ๊บไผสิแตกก่อน ปุ๊บเพื่อเพื่อไผสิหลบก่อนเอา เอามาเลย
เออ
เฮ็ดเฮือแข่งกันเลย
บอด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 
อ่ะสวงเฮือสวงเฮือบุญสวงเฮือ สวงตัว สวงเฮือมาแล้ว
อายุติอายุเนี่ย
สวงเฮือมาแล้วสวงเฮือมาแล้ว
กูชนะเลยกูเตือนยวงเลย
สวงตัวสวงตัว
ปลาขาวปลาขาวปลากระเป้าปลากระเป้าคือภาษาไทยว่า
ตัวไหนก็ต้องเมารู้
เออตัวพี่น้องโอ้
ตี อร่อยดึงจีกีดอก
เครื่องตัว
เอ็ดทองโกมเจ๊
ว่าเย็นขนาดน้ำเนาะ
เย็นมาน้อง
เย็นเย็น
เย็นดี
เย็นสบายเศร้าหน้า
สัตว์บ้าจับกัน
ถ้าก็สัตว์
ไม่ติดไปไหนสิ
แม่
ไม่ก็เตียบอะไรกันสับเลย
แม่ปะไหน
เย็นสบายสาวนาคือเขาว่า
แม่
เออม่วนพี่น้อง
แม่
มีกี่สับ
นาลี
ดูยะ
อาบน้ำ
แม่
งามแท้เด้งามแท้เด้คือเพลงเพิ่นว่าเลยพี่น้อง
แม่ปะอ่ะ สัตว์แม่รอเอาความสุข เดี๋ยวมันก็แม่
นี่แม่ขี้อะไรแบบกี่มันก็เตียบ
อืม
นี่แม่กี่
เฮ็ดอีช่างอ่ะ เฮ็ดมาปูมเบิงปวบปวบปวบ
รัด เรดเลยค่ะ น้ำจับอะไร
มาเร็ดเลย
ไม่กะน้ำรัวสุดเลย
จับไว้นะ
หัดดีๆเด้อมัดดีๆเด้อ
น้องมันรุดได้น้อง
เมืองจุกสักอะไร เจอโอ้ย
จับไป
มีอย่างแรกแล้ววะนี่
ได้แล้วยังชูสมบูรณ์ จักเทือชูสมบูรณ์สองเทือสามเทือ
ใช่ไหม
เทือหนึ่ง
อืม กูก็ว่าตะโกนไหน ไม่กระ
คืออะไรชี
ลึก ขี้ชายมันก็เปื้อนขึ้นแล้ววะ
บ่อน้ำสะอาดใส
มันบ่เข้ากลมันเนาะ
บ่อ
ค่าสินบ่
ฮะ
ทรายบ่เข้ากลบ่ นั่งไปนั่นน่ะ
บ่
เอ่อพี่น้อง
บ่
กันเลยจับใส่
ครับทุก ยาขวกขวกแล้วแหละ
เอาไม่ นั่งกล นำนากองกล
จัดไปโอ้พี่น้องไปเบิ่งสตาร์แบบนั้น หุกลังทูลังอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้อมปืนปะ
แล้วแล้วบ่สิน้องสิแล้วรู้เลยยัง
สู้สมบูรณ์จักเทือหนึ่งนะวะ บ่
ฮะ
จักเทือสู้สมบูรณ์สามสอง
สาม
สามเทือ อ่า บึ้ม
บึ้มโอ้ ตายพี่น้องเอ้ย
ไอเดินหยอกไงเดินมานี่มาไอเดิน
เป็นตะม่วนเลยพี่น้องอาบน้ำไปนี่ม่วนตะม่วนม่วน
เออ
ตะกี้กับบ่าวผู้ไทยก็อาบน้ำแบบนี้เลยตะกี้อาบอยู่เซแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อันนี้บ่ได้อาบ
บ่ได้อาบแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องย่านพี่น้อง บ่เคยอาบ
ย่านยังย่านตกน้
แบบบ่ย่านตกน้ำย่านอยู่ในน้ำมันละย่านมันบ่เห็น
ำเออย่านสิ่งที่ตาบ่เห็น
แม่น อาบน้ำประปาอาบน้ำยังบ่ละเดี๋ยวนี้
Coi tự này chú coi tự này.
เออตัว นางเงือกสามโตพี่น้อง
นาคน้ำได้ดิเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แน่
Harja kingkut.
นางเงือก
Hai, tak lah to.
ดำเลย
Học tao mà ta nè, cái này
ไม่อันนี้
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้
เออพี่น้อง
Thì đi tự mương bây giờ này mương.
ได้แล้วได้แล้ว
Bây giờ này.
เออเฮ็ดแล้วก็ได้อ่า
เห็นยัง
เออ
กายกัน
กากายเลยมันนี่ นางเงือกลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย
เอาเลยจะบอกเอาให้เดินมา
นางเงือกลิ้นน้ำเนี่ยเกาะกันเลยมันนี่เกาะกันไปเลยมันนี่
ช่วย
À.
นี่ได้ เจ้าได้พันจังใจ
ที่ดูทั้งหน่อยเต็มบัดนี้พี่น้องเอ้ยยาม
เด็กน้อยลง
นี้
จะดื้อจะพอน
คันเฮาทายกับเขาเจ้าอายได้คนมาหลายได้
พระเจ้าสิบ่ได้อาบน้ำนะพี่น้อง
น้ำบ่ตกคือว่างุ่มเมียคือว่ากอดเอิกอยู่
หนาวแห้ง
ปะโต คือแล้วไว้แท้ เล็กน้อยอาบหลายบ่
Mẹ.
ไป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 ครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้าผู้ใดอันนี้นะ เจ้าก็อาบน้ำเหมือนกันบ่
อาบแล้วอาบแล้ว สิกลับเลย
ไปพี่น้องเอ้ย กลับก่อนมันค่ำล่ะ มาผู้ไทยก็นำกดกุ้ยกุ้ยอยู่ด้วยเพิ่นเด้
ก็สิได้กลับนะพี่น้องเอ้ย
โอ้คนทางไปแต่หยานเนาะ
นี่
คันมาผู้เดียวแน่ก็ปะบ่อยากกล้าปานนั้นเด้จะกล้าบ่มาอาบผู้เดียวจ้ะยามมื้อคืน
บ่กล้าเลย
บ่กล้า
ย่านกันแล้วก่อนเลย
เออ ปกติชุบน้องอาบน้ำค่ำสุดในมาอาบอยู่นี่ประมาณจักมุ ซ้ำนี่นี่บ่ มาค่ำกว่านั้นก็บ่กล้า เออ
ไอ้พี่น้อง
บัดยามน้ำท่วมได้แต่ซุ่มเราก็ลุยอาบอยู่นี่บ่ หรือว่าอาบทางไหน
อาบน้ำคน
อาบน้ำพ้นน้ำบาดาล
เลย
เออ
เออน้ำพี่น้อง
น้ำนี่มันหอน
น้ำมาจะใช้น้ำนี่นะน้ำนี่มาจะใช้น้อง
ไม่ได้
โอ้มาจะได้ผม
แม่
ย่านแม่น้ำปุ้ยคันว่าใส่ปุ้ยเนาะแถวหน้าเนาะ
บ่ได้ใส่
น้ำธรรมชาติ
จะลองไปใส่ปุ๋ยดิ
บ่
โอ้
เออ น้ำมันหัวมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำขึ้นแห้งกับไปอาบบ่ได้ต้องได้อาบน้ำบาดาลอีกว่า น้องๆก็อาบน้ำแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมีทางจูใหม่หรือว่า ชาวบ้านลงไปอาบต่อ ถ้าว่าเฮาสิอาบหลายๆคนมันก็มั่วสุมกันโพดพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเขาแก่ส่งแก่เสือได้ๆหน่อยเนี่ย คลิปนี้ก็สิปิดไปซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งรับชมให้กำลังใจตลอด อยู่ในมีอย่างเบิดสุขุสุคนธนาจังพบพ้อกันใหม่